Feel แบบอาซาชอบชอบเข้าหาน้องอะผม
อ่า
แบบน้องนอนอยู่ก็จะชอบแบบไปเหมือนงับเล่นๆนะครับไปกวนน้องแบบไปงับตรงตรงเหมือนแก้มน้องหรือใต้คางน้องอะไรอย่างเงี้ยครับผม
หรอ โอ้ย
แต่น่าน่าจะงับเบาๆครับผมเพราะว่าตัวตัวกองเต้ก็ไม่มีปฏิกิริยาที่แบบเจ็บหรืออะไร
อ่า ไม่หรอก
ก็แบบ ปล่อยให้กัด
ก็หลับต่อไปเลย
ใช่พอกัดสักพักปุ๊บอาซาก็จะเปลี่ยนมาเลีย
แต่ก็ดูแล
เลียหัวน้องใช่ครับ
ดูแล
แล้วเวลาแบบเทเทวิปไว้สองถ้วยอย่างเงี้ยข้างกันนะอาซาก็จะค่อยๆกินละเมียดละไมกินไปเรื่อยๆแต่กองกองเต้คือใส่โอ้
ไม่ ค่ะ
กินเสร็จปุ๊บหันเหลือบไปดูชามพี่เฮ้ยเหลือนี่หว่าเอาเลยเดินไปแย่งพี่กินพี่ก็จะสไตล์เดิมเหมือนเวลาน้องมาแย่งของเล่นนะก็จะแบบนั่งดูแล้วก็เดินไปนอนในที่มุมสักแป๊บหนึ่งพอน้องกินเสร็จปุ๊บพี่ก็จะเดินกลับมาที่ชามมาดม
หมดแล้วเนี่ยหรอ
แบบ เหลือเหลือให้ฉันหรือเปล่านะอะไรเงี้ย
อุ้ย แล้วกับกองเต้เราต้องใช้เสียงแบบไหน
กากองเต้นี่หายอยู่ครับพอพอเรียกเรียกไม่ว่าจะเรียกกองเต้หรือว่าเรียกอาซาเรียกอะไรก็แล้วแต่กองเต้หันหมดครับ
อ่าซึ่งนะตอนนี้กองเต้ก็ยังไม่รู้ว่าฉันชื่ออะไร
ใช่ใช่พยายามทำให้น้องเขาจำได้อยู่ว่าเขาชื่อกองเต้แต่ก็จำไม่ได้สักที
เออ อ่า
ไม่มีอารมณ์ร่วมกันเลย น่าเซ็งมาก